สวัสดีค่ะช่องแม่ดา กกอกนะคะ วันนี้แม่ดาจะมา มันฝรั่งนะคะใหญ่มากนะคะ เดี๋ยวลองปาดดูก่อนนะคะ อันนี้ มันฝรั่ง มันฝรั่งธรรมชาตินะคะ มันฝรั่งป่านะคะ แผ่นใหญ่มากเนาะนี่ ถ้าจะเอาไปทอดนี่ก็คงจะอร่อยเหมือนกันนะคะ แต่อันนี้มันจะทอดทีเดียวไม่ได้นะคะ ต้องเอาไป ต้องเอาไปหมักก่อนนะคะ ต้องเอาไปหมักก่อนเนาะ แช่น้ำสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ โอ้โหเนื้อดีมากเลยนะคะ ดูค่ะ แผ่นใหญ่มากนะคะ เนื้อนี้เหลืองนะคะ เนื้อเหลือง มันใหญ่เกินไปเนาะมาทางนี้นะคะ ความจริงเขามีอัน เขามีอันฝานนะคะ แต่ว่าอันนี้เอา เอามีดสองคม คือไม่ได้เตรียมอุปกรณ์นะคะเนาะ เปลือกนี้ต้องเอาออกให้หมดนะคะนี่ ดำๆนะคะ ต้องเอาออกให้หมด หัวใหญ่มากนะคะนี่ อันนี้ หัวใหญ่มากเลยนะคะ เอาไปทางไหนดีเนาะ แผ่นใหญ่เกินไปเนาะ แผ่นใหญ่เกินไปเพราะว่าหัวมันใหญ่นะคะ เอาไปแบบสามเหลี่ยมบ้างนะคะเนาะ รูปแบบสามเหลี่ยมบ้าง สี่เหลี่ยมบ้าง กลมบ้างนะคะ แต่ว่าสามเหลี่ยมนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะนี่ ถ้าสมมุติว่าเราเอาไปทอดเนาะ เอ้าเบ็ดหมดนะคะ ต้องเอา หมักไว้ก่อนสักหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วค่อยเอาไปล้างน้ำอีกสักสองวันนะคะ ถึงจะเอามา ถึงจะเอามานึ่งหรือเอามาทอดได้นะคะ เอฟ ซี จ๋า เดี๋ยวให้ไปดูใกล้ๆนะคะ ไปเบิ้งใกล้ๆค่ะ เดี๋ยวแม่ดาจะพาไปขุด ขุดมันอีกอย่างเนาะมันม่วงนะคะ มันม่วงก็ทอดได้นะคะ มันม่วงก็ทอดได้เด้อนะคะ อันนี้นี่นะคะ สวยไหมคะ ก็จะมีแผ่นสัก แผ่นหลายแผ่นนะคะเนาะ แต่รูปมันจะเอาไม่สวย อันนี้จะเป็นแผ่นกลมๆอันนี้จะเป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าเนื้อมันดีมากเลยเนาะ แป้งก็เยอะด้วยนะคะ แป้งก็เยอะ เก็บไว้นานยิ่งเหนียวนุ่มนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเก็บไว้นานมันยิ่งเหนียวนุ่ม แต่ถ้าเป็นกอยฮะ ฝานกอย ฝานมันฝรั่ง จะเอาไปทอด
ทอดให้กินแน่
เออเดี๋ยวแม่ดาจะเอาไปทอด นี่นะคะ ถ้าถ้ามัน รากของมันนะคะ ต้องเอาเอาให้หมด อย่าให้เหลือนะคะ อย่าให้เหลือ รากดำๆนี่ต้องเอาออกให้หมดเลยนะคะ อย่าให้เหลือแม้แต่ขน ต้องออกให้เกลี้ยง ไม่งั้นเดี๋ยวจะเวียนหัวเนาะ เห็นแม่เล่าว่า ถ้าอยากหน้าขาวนะคะ ถ้าอยากหน้าขาว ให้ใช้ อันนี้แหละค่ะ เอามาทานะคะ มันจะหน้าขาวนะคะ เพราะเพราะว่ามันคันนะคะ คันแล้วก็จะหน้าขาวด้วยนะคะ แต่ก็ต้องอดทนเอาเนาะ ไม่มีแป้งไม่มีครีมนะคะ ก็อยากจะหน้าขาวเนาะ ก็ต้องเอานี่แหละค่ะ ไปทานะคะ แล้วก็มีอีกเออ มีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เอามาทาหน้านี้จะตึงแดงนะคะแต่ว่ามันคันแต่ว่าทาแล้วมันขาวเนาะ น่ากินมากเนาะ ถ้าสมมุติว่าเราฝานแบบนี้เอาไปทอดนี้ มันคงจะกินไม่ได้เนาะ กลัวเมานะคะต้องเอาไปต้องเอาไปหมักก่อนนะคะสักหนึ่งอาทิตย์ ให้มันนิ่มก่อนนะคะเพราะว่ามันแข็งเนาะ โอ้โหเนื้อมันดีเนื้อมันดีมากเลยนะคะ ดูสิคะเนี่ย เหมือนหมั่นโถเนาะ อุ้ย มีดก็คมมากเนาะ กลัวเหมือนกันเด้อ ความจริงเขามี เขามีไอ้ที่ใสเหมือนใสน้ำแข็งใสนะคะ เขาจะมีอันจับเนาะมีอันจับแล้วก็ใสใสมันก็จะออกเป็นแผ่นๆ อันนี้ แม่ดาไม่ได้เตรียมพร้อมเนาะ ไม่ไม่ค่อยได้ทำหรอกค่ะแม่ดาก็ไม่ค่อยได้ทำ อันนี้คือ ทั้งหมดในกะละมังนี้นะคะหลุมเดียวนะคะอันนี้หลุมเดียวนะคะ หลุมเดียวดูสิคะหลุมเดียวได้ตั้งหนึ่งกะละมังเนาะหลุมเดียว เดี๋ยวพอมันเป็นแล้วแม่ดาจะเอาไปทอดให้ดูนะคะ ทอดให้ซิมด้วยนะคะ ทอดให้ เอฟ ซี ซิมด้วย โอ้ย ทิ้งไปบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า มันมีเยอะเนาะ เอารูปทรงแบบไหนล่ะ จะเอาสามเหลี่ยมหรือจะเอาสี่เหลี่ยม อุ้ยอันนี้ทำไมแข็งจัง ต้องหั่นให้มันเป็นรูปสวยงามเนาะ โอ้อันนี้ อันนี้รู้สึกว่าจะแข็งเกินไป ความจริงหัวมันที่อยู่ในป่านะคะ มีก็มีหลากหลายชนิดเหมือนกันนะคะ มีทั้งหัวขาวๆใสๆนั้นก็มีนะคะ แล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งนะคะ บอกว่าอร่อยมากเนาะ โอ้ยอันนี้ สงสัยจะ ปอกออกไม่หมด มันถึงได้แข็งขนาดนี้ เอ้าอันนี้ทำไมหัวมันแข็งแล้วล่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ